สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวชีวิตสุดเข้มข้น ที่เต็มไปด้วยอารมณ์รัก โลภ โกรธ แค้น และการกลับตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในพุทธประวัติ นั่นคือเรื่องของพระกุณฑลเกสีเถรี ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางตรัสรู้เร็วครับ ตอนที่1ความรักที่นำมาซึ่งหายนะ ในสมัยพุทธกาล ณ เมืองราชคฤห์ มีธิดาเศรษฐีผู้หนึ่ง นามว่า นางกุมารี ท่านเป็นหญิงสาวที่งดงามราวกับนางฟ้าจำแลง แต่มีนิสัยเสียคือ เจ้าอารมณ์และเอาแต่ใจ ทุกสิ่งในชีวิตต้องเป็นไปตามที่เธอต้องการ อยู่มาวันหนึ่ง นางกุมารีได้เห็นนักโทษประหารคนหนึ่งถูกนำตัวไปสู่ลานประหาร และในทันทีที่นางได้เห็นหน้าเขา นางก็เกิดความรักแรกพบอย่างบ้าคลั่ง นางถึงกับล้มป่วยลงและบอกกับพ่อว่า ถ้าลูกไม่ได้ชายคนนี้มาเป็นสามี ลูกจะต้องตาย เศรษฐีผู้เป็นพ่อจึงต้องยอมทุ่มเงินมหาศาล ติดสินบนเจ้าหน้าที่ และไถ่ตัวนักโทษคนนั้นออกมา เพื่อจัดงานแต่งงานให้กับลูกสาวสุดที่รักของตน แต่นางกุมารีไม่รู้เลยว่า ความรักครั้งนี้กำลังนำหายนะมาสู่เธอ ตอนที่2การทรยศบนหน้าผาสูง สามีของนางกุมารีซึ่งเคยเป็นนักโทษนั้น แท้จริงแล้วเป็นคนที่มีจิตใจชั่วช้า เห็นแก่ตัว และแต่งงานเพียงเพราะต้องการทรัพย์สมบัติและเครื่องประดับราคาแพงที่นางใส่ไว้ วันหนึ่ง เขาหลอกนางกุมารีว่า ที่รัก เราไปเที่ยวบนภูเขาลูกนั้นกันเถอะ ข้าอยากทำพิธีบวงสรวงให้เทพารักษ์อวยพรให้ความรักของเรา นางกุมารีหลงเชื่อ จึงแต่งกายด้วยเครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยอันล้ำค่า ตามสามีไป เมื่อไปถึงบนหน้าผาสูงลับตาคน สามีของนางก็เผยธาตุแท้ เขาหันมาพูดกับนางด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เจ้าโง่เอ๋ย ข้าไม่ได้รักเจ้า ข้าแค่ต้องการเครื่องประดับของเจ้า จงถอดมันออกมาซะ แล้วข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งตรงนี้ นางกุมารีถึงกับเข่าทรุด ความรักที่เคยมืดบอดพลันสว่างจ้าด้วยความตกใจ นางรู้ว่าไม่อาจวิงวอนขอชีวิตได้แล้ว นางจึงตัดสินใจใช้ปัญญาเป็นครั้งสุดท้าย ตอนที่3จากเจ้าสาวสู่ปริพาชิกา นางกุมารีกล่าวกับสามีด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ถ้าเช่นนั้น ก่อนที่ข้าจะต้องตาย ข้าขอกอดเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการอำลาความรักของเรา สามีผู้โฉดเขลาหลงกล เพราะคิดว่าเหยื่อของตนยอมแพ้แล้ว จึงยืนหันหลังให้นางเพื่อรอรับการกอด และในเสี้ยววินาทีนั่นเอง นางกุมารีที่บัดนี้เต็มไปด้วยความแค้นก็ได้รวบรวมแรงทั้งหมด ผลักสามีตกหน้าผา ลงไปจนเสียชีวิต เมื่อพ้นจากอันตราย นางกุมารีก็กลับลงมาด้วยจิตใจที่แตกสลาย นางรู้สึกสำนึกผิดในการกระทำที่ทำไปเพื่อป้องกันตัว แต่มันก็ได้ทำให้คนตายไปแล้ว นางจึงตัดสินใจทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหมด และใช้ก้อนกรวดขูดผมที่สวยงามของตนเองทิ้งไป ผมของนางขดเป็นวงสวยงามคล้ายหอยสัง จึงเป็นที่มาของชื่อ กุณฑลเกสี เพื่อออกบวชเป็นนักบวชนอกศาสนา หรือที่เรียกว่าปริพาชิกา เพื่อไถ่บาปและแสวงหาความหลุดพ้น ตอนที่ 4 การพบกันของปัญญา นางกุณฑลเกสีได้เดินทางไปทั่วชมพูทวีปเพื่อแสวงหาอาจารย์ และฝึกฝนวาทศิลป์ในการโต้ตอบปัญหาธรรมะ นางเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดอยู่แล้ว จึงกลายเป็นนักโต้วาทีที่มีชื่อเสียง ไม่มีใครสามารถโต้ตอบปัญหากับนางได้ วันหนึ่ง นางมาถึงเมืองสาวัตถี และประกาศท้าโต้วาทีกับผู้รู้ทั้งหมดในเมือง พระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรเถระได้รับทราบการท้านี้จึงรับคำท้า เมื่อทั้งสองเริ่มโต้วาทีกัน พระสารีบุตรได้ถามปัญหาที่ลึกซึ้ง และเหนือกว่าความรู้ทางโลกที่นางกุณฑลเกสีมี ทำให้ในที่สุด นางกุณฑลเกสีก็ต้องพ่ายแพ้ต่อปัญญาแห่งพระธรรม เมื่อพ่ายแพ้แล้ว นางกุณฑลเกสีก็ตระหนักได้ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาความรู้ของตนเองยังไม่สมบูรณ์ พระสารีบุตรจึงชี้ทางให้นางไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อนางได้เข้าเฝ้าและฟังพระองค์ทรงแสดงธรรม นางก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในทันที เพราะพื้นฐานปัญญาของนางนั้นเป็นเลิศอยู่แล้ว เพียงแต่ขาดธรรมะที่ถูกต้อง และพระพุทธองค์จึงก็ได้ทรงยกย่องพระกุณฑลเกสีเถรีว่า เป็นเลิศในทางตรัสรู้เร็ว เพราะความรวดเร็วในการเห็นแจ้งในธรรม เมื่อได้ฟังคำสอนที่แท้จริงนั่นเองครับ คติธรรมที่ได้จากนิทาน 1. ปัญญาเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ความงามและทรัพย์สินไม่สามารถปกป้องนางกุมารีได้ มีเพียงปัญญาและสติเท่านั้นที่ทำให้นางรอดพ้นจากภัยถึงชีวิต และนำไปสู่การบรรลุธรรมในที่สุด 2. การกลับตัวกลับใจที่ยิ่งใหญ่ แม้จะเคยกระทำกรรมหนักที่ต้องฆ่าคน แต่เมื่อสำนึกผิดและมุ่งมั่นในการไถ่โทษและแสวงหาความดีงามอย่างแท้จริง ก็สามารถบรรลุธรรมชั้นสูงสุดได้ เป็นข้อพิสูจน์ว่าการเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอ 3. การแสวงหาธรรมที่ถูกต้อง ความรู้จากโลกภายนอกไม่สามารถนำมาซึ่งความหลุดพ้น มีเพียงการฟังและปฏิบัติธรรมจากพระพุทธเจ้า หรือธรรมะที่เป็นสัมมาทิฏฐิเท่านั้น ที่สามารถนำผู้มีปัญญาไปสู่การตรัสรู้ได้อย่างรวดเร็ว
เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจ น้อมเข้าใกล้ธรรมะ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ